ขยับเข้ามาเจาะซับอีกทีเมื่อเดี้ยงแล้วได้พี่น้องย่องเข้าไปบังถังเอาไอ้จื้อบังดูกุนขแม่ขาหันแล้วกุนขแม่ขาหันแล้วพี่น้องเอ้ยเอา สนับสนุนความมันโดย New Fortuner Leader G+ พลัดชีวิตอย่างชาญฉลาด พลัดความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชัน และความปลอดภัยที่มากขึ้น ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube ดูมวยครับย้อนมวยมัน EP 6 ครับพาคุณผู้ชมมาย้อนกลับไปชมคู่มวยมันๆคู่นี้ครับรถถังจิตเมืองนนท์กับซกทีกาก้าครับหรือว่าเจ้ากาก้าแปะมีนบุรีครับ ย้อนกลับไปครับที่ศุกร์ 10 พฤษภาคมปี 2019 ครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับในศึก Warrior of Light ครับ นี่ฮะกาก้าหรือว่าซกทีครับ ตัวแทนจาก กัมพูเดียหรือว่ากัมพูชาครับตอนนั้นในวัย 21 ปีครับสูง 163 สไตล์การชกนี่เป็นสไตล์กุนขแมร์นะตอนนั้นครับ และส่วนนี้ฮะ The Iron Man ครับ นักชกจากไทยเราครับตัวแทนนักมวยไทยนี่น้องแสตมไปเชียร์ด้วยครับ รถถังจิตเมืองนนท์สูง 168 อายุ 21 ปีณตอนนั้นครับคุณผู้ชมครับ ย้ำว่านี่เป็น recap ย้อนมวยมันครับนำมาให้แฟนๆครับได้รับชมกันครับในแต่ละ EP ก็จะคัดมวยมันๆครับมาให้กับแฟนๆได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ด้วยนะฮะสนับสนุนความมันกับ New Toyota Fortuner Leader G+ ครับพลัดชีวิตอย่างชาญฉลาด พัดความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและก็ความปลอดภัยที่มากขึ้นครับ ทดลองขับได้แล้วครับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครับ มาดูครับกติกามวยไทยครับ3ยก ยกละ3นาทีพัก1นาทีครับนี่ยกแรกครับซ้ายหรือขวาครับ เสียดายครับปัจจุบันตอนนี้นี่ริงเกอร์ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมน่าจะได้กระทบไหล่ริงเกอร์ในทุกๆศุกร์แล้วก็เช้าวันเสาร์ครับ แต่ตอนนี้นี่มิดจัดครับบ่มีเลยพี่น้องอะรับชมมวยกันครับ ออกสตาร์ทยกแรกครับ มาดูนะฮะว่า สไตล์ครับ ของทางด้านซกทีนี่ ว่ากันว่าก็เป็นยอดมวยทางฝั่งกัมพูชาครับ มาเจอกับสไตล์มวยไทยอย่างรถถังครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีครับผู้ชมครับปี 2019 ครับหรือว่าปี 2562 ครับ มาดูฮะยกแรกครับรถถังเดินสับก่อนครับ มาดูฮะ ว่ากันว่านี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยครับ มาดูกันครับสไตล์มวยของกัมพูชาที่เรียกขานตัวเองว่าสไตล์กุนขแมร์ครับแล้วมาเจอสไตล์มวยไทยครับเบิ่งพี่น้องจบแบบใดครับ ตามสไตล์ช่องดูมวยเฮาเก่าพี่น้องครับพากย์ไทยผสมอีสานครับ นำคลิปมวยมันๆสนุกๆครับมาให้กับแฟนๆได้รับชมกันเป็นประจำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาลง EP ให้ได้ดูกันต่อๆนะครับใครอยากจะดู คลิปเก่าๆครับย้อนไปมัน คู่ไหนครับของรายการ ONE Championship เนี่ย request มาได้นะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะคัดมาถ้าสนุกจริงมันจริงก็เดี๋ยวนำมาให้กับแฟนๆได้รับชมแบบย้อนหลังครับ เก่าๆเนี่ยเชื่อว่าหลายคนยังคง คิดถึงอยากจะรับชมครับ เพราะใหม่ๆในมวยหลากหลายรายการครับ เก่าๆยังมีมนต์ขลังยังมีเสน่ห์ยังดูได้เรื่อยๆครับรถถังตุ้ยลำทองไปนี่น้องนำเข้าไปนี่ กุนขแมร์เริ่มสีขาหันแล้วนี่พี่น้องเอ้ยวุ้นน่ะรถถังบอกถอยมาดูก็ส่งก็ซื้อมุมมาเป็นหมดกัดพะนะนี่ครับสไตล์รถถังครับ The Iron Man ครับเดินสับขาไปเรื่อยครับ มาดูฮะกางเกงปักชื่อแม่เอครับณตอนนั้นก็เป็น แม่ยานางครับของทางค่ายจิตเมืองนนท์ครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยรถถังก็ยังใช้สีเสื้อครับจิตเมืองนนท์อยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะ ไปเก็บตัวฟิตซ้อมครับ ที่ค่ายลูกทรายกองดินครับ ยกแรกอีก1 นาทีสุดท้ายครับ ย้อนกลับไปนะตอนนั้นก่อนจะชกกันนี่รถถังครับ เรียกว่าชนะมาต่อเนื่องครับ3ไฟครับ ชนะนักชกฮาคิมจากฝรั่งเศสชนะฟาดี้จากตุนิเซียนะครับแล้วก็ชนะ เซอร์จิโอครับขณะที่ซกทีหรือว่ากาก้านี่แพ้มา2ไฟติดครับให้กับเลือดศิลาภูเก็ตท็อปทีมครับ2ไฟแล้วนี่เป็นไฟที่3ครับในรายการวันใหญ่ครับ นี่ครับอาการเริ่มไม่ดีครับกาก้าครับเริ่มสยางหัวแล้วพี่น้อง เอาให้รู้จักครับ คุณค่ะแม่วันนี้นี่เบิ้งส่งสีรอดป่ะพี่น้องเอา135 ปอนด์ครับนี่ครับเริ่มเจาะยางเริ่มสะดุ้งเลยครับกาก้าพุ่นน่ะยังตอกโยงไซยุตินำเข้าไปรถถัง จีบซ้ายไปครับขยับแผ่วเข้ามาเจาะซับอีกทีเมื่อเดี้ยงแล้วได้พี่น้องย่องเข้าไปบังถังเอาไอ้เจือบังดูกุนขแม่ขาหันแล้วกุนขแม่ขาหันแล้วพี่น้องเอ้ยเอา นี่ ให้มันรู้กันไปครับ มวยไทยกับกุนขแมร์ครับตอนนี้กุนขแมร์ ยางหัวพี่น้องดีว่าช่วงปลายยกครับแล้วก็ระฆังมาช่วยเสียก่อนครับ โอ้ยยางขาหันเข้ามุมเลยครับนี่ครับ รถถังบอกสบายแล้วงานนี้ครับ ยกแรกผ่านไปครับ สภาพของทางด้านซกทีหรือว่ากาก้านี่ แหม อาการหนักครับถ้าเกิดยกแรกมีอีกสัก30 วินี่ครับเหมือนกับ เรียกสติรถถังบอกนุ้ยสบายมากไม่เป็นไรครับนี่ครับ ก็ถือว่า น้องสแตมแล้วก็น้องนัทวอร์เกอร์ครับณตอนนั้นนี่ก็ แม่ เป็น FC ซึ่งกันและกันครับไปเชียร์ติดขอบเลยฮะนี่ต่อยที่เมืองอิมแพคอารีนาครับ เมืองทองธานีครับ วันที่ 10 พฤษภาคมครับ Impact Arena นะตอนนั้นนี่คู่เอกเป็นน้องโอนะฮะกับทางด้านของฮิโรอากิซูซูกินะครับ เป็นการป้องกันแชมป์ของพี่โอในไฟนั้นนะพี่โอก็ชนะคะแนนครับ ส่วนเพชรดำกับอีเดียสมาบูดีต่อยเป็นรองคู่เอกครับรถถังนี่ต่อยเป็นคู่ประกอบรายการนี่ครับยก2สั้นซ้ายหรือขวาครับผม แหมเวทางซ้ายนะ <laughs> มาดูยก2ครับ มาพี่น้องครับ เสียมวยกันต่อครับ มาฮะลุยกันต่อครับยก2ครับรถถังยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนครับนี่เจาะขาซ้ายครับเริ่มจะแกว่งครับทางด้านของซกที รถถังขยับเดินเข้ามาครับเตะซ้าย พยายามจะเจาะขาซ้ายครับต่อยซ้ายขวาซ้ายที่เจาะยางเริ่มมีอาการครับโอ้โหซกทีย่อแล้วครับรถถังอย่าไปเตะซ้ายหลุดครับ ขยับขยับเตะซ้ายที่นี่เริ่มแล้วนี่พี่น้องเริ่มสีสะดุ้งแล้วครับโอ้อาการเริ่มไม่ดีครับทางด้านของซกทีครับ โต้ได้ในเล่นรถถังไม่มีสเมนไม่มีสะทกสะท้านครับอย่าไปล้วงกับตัวเตะซ้ายที่รถถังจดจดจ้องจ้องแล้วบัดซ้ายลำตัวตบขวาที่เริ่มย่อซับเอาครับรอดไม่รอดครับซกทีรถถังซับศอกซ้ายมา อาการไม่ดีครับตัวค่อยๆค่อยๆย่อค่อยๆสุดค่อยๆที่จะสะดุ้งขาเย่งขาไปเรื่อยครับนี่ครับยังแกัดแขวครับสาวมัดทื่นเข้ามารับตัวซ้ายขวาซับขวาอีกทีเอา ขาเริ่มไม่ดีครับซกทีกาก้ายกแรกโดนนับ8ไปแล้วครับมายก2อาการไม่ดีระวังท้องเจอขาระวังขาเจอขี้โพนำกันไปบางครั้ง เอาให้เจือบังดูกุนขแมร์สับศอกซ้ายโดนศอกมวยไทยครับโอ้ไม่โต้เลยครับแม่อาการไม่ดีแบบนี้เห็นทีว่าน่าจะไม่ครบยกครับรถถังสับขาอีกทีโอ้ก็ทนอยู่นะว่าไปครับนี่ฮะแม่ก็เจาะเจาะเราะเราะเล็มเล็มไปเรื่อยเอียงเอียงแล้วสับอีกทีแล้วเตะซ้ายครับโอ้โหกรรมการยุติเกมไปเลย <laughs> นี่ครับเตะให้จื้อเตะให้จำครับ กุนขแมร์วันนี้นอนแผ่หลายกสองครับเสร็จรถถังจิตเมืองนนท์ครับ เอาเรื่องครับ นี่ฮะณตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีริงเกอร์อย่างที่บอกไปครับ เป็นสีสันครับในรายการนี้ก็เข้ามา โชว์แสดงสปิริตครับ ขอโทษทางด้านของเจ้ากาก้าหรือว่าซกที
For the time being, unable to get to his feet.
เชียร์มันครับ
But that did not stop
นี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี จริงๆครับ
Rodtang from going over there
ดูภาพช้าครับ อันนี้ครับพยายามจะต่อย
and offering his condolences.
มี ขึ้น
That left leg
ลำ
of Sokti was taking
หน้าแล้วก็ลำตัวแล้วก็ล่างนี่คือสลับไปเรื่อยครับคือ
huge punishment.
กาก้าที่แทบจะ
You can see him hobbling around, doing all he can, but that was the finishing blow.
ประคับ ประคองนี้นับแรกก่อนครับ จากนั้นก็ เดินลุยต่อเนื่องครับ
Inside and outside of Sokti's left leg, and then a barrage of punches.
เรียกได้ว่า สู้ไม่ได้ครับ
Left, right, left, right, left, right.
ถ้าณ ตอนนี้นี่รถถังก็ยังต่อยในรุ่นฟลายเวท135แล้วก็ยังคงเป็น
Sokti's left leg
แล้ว
is going to be sore tomorrow.
16 พฤศจิกายนเดือนหน้านี้มี รายการใหญ่ครับ
Pretty sore now.
ที่อาริเกะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับนี่ครับ
That was the finishing combination.
Dom Lau will sum this one up for us, but we all know who's won.
โพดที่ เกินพี่น้อง ริง เกอร์สาวสวยครับอ่ะเดี๋ยวเราประกาศอย่างเป็นทางการครับ ขอบคุณความมันด้วยนะฮะสนับสนุนความมันกับทางคลิปมวยสดีๆครับจากทางรายการ ONE Championship ครับแล้วก็ ร่วมบวกความมันไปกับ Toyota New Fortuner Leader G Plus ครับพลัสชีวิตอย่างชาญฉลาด พลัสความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและก็ความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศครับ ก็ชูมือเรียบร้อยครับ recap ย้อนมวยมันนำมาให้แฟนๆได้รับชมทางช่องดูมวยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยช่องนี้ให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมแอดมินบีมจะพยายามนำมา recap ให้ได้รับชมกันบ่อยๆครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนความมันโดย New Fortuner Leader G Plus พลัสชีวิตอย่างชาญฉลาดพลัสความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและความปลอดภัยที่มากขึ้น ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ